กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พวกผม Shades SPD นะครับ วันนี้เราก็จะมีของมาใหม่นะครับ ที่เรียกได้ว่า ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็เติมไปแล้วเนาะสำหรับ Speed Pass นี่เลยนะครับ นี่สำหรับรถคันนี้นะครับ เป็นรถที่มาใหม่นะ เป็นรถ Class A นะครับ ที่มี skill ที่ค่อนข้างที่จะโกงเลยแหละนะครับ skill มันโกงยังไงนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่นะฮะ skill ของมันนะฮะใช้เพียง WCW นะครับความเร็วจะเท่ากับ CWW นะครับทุกครั้งที่ drift มีโอกาส 35% นะที่ความเร็วสูงสุดของ Nitro นะครับเพิ่มขึ้น 4 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในครั้งถัดไปนะส่วน status ของมันนะครับก็จะเน้นไปทางที่ Speed นะครับค่า Turn End Tank นะฮะส่วนค่า Toucher Power แล้วก็ Drift เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะว่าก็เพราะว่ามันเป็นรถ Speed Pass นะฮะแต่ว่ามันก็ดีอยู่นะครับแล้วก็นี่ก็จะเป็น skin ของมันนะฮะเดี๋ยวเราเปิดแบบสูงสุดให้ดูนะครับ นี่ก็จะเป็น skin ของมันนี่ ก็สวยโอเคอยู่นะครับสีแดงก็เท่นะ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปรับใน Speed Pass กันเลยดีกว่านะครับนี่นะฮะ Speed Pass นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะฮะอันนี้คือเติม110 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ Facebook นะสำหรับใครที่อยากเติมนะครับสำหรับ Facebook ก็สามารถเข้าไปสอบถามพลอยปิยธิดาได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเติมเนาะนี่นะฮะเราก็ได้รถมาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันก่อนเลยดีกว่านะครับมานะฮะเราก็ได้อัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็มาขวาให้หมดเลยนะครับขวาให้หมดเลยนะสำหรับใครที่ต้องการอัพคันนี้นะครับขวาให้หมดเลยนะสำหรับ Sun God คันนี้นะครับ Sun God คันนี้ก็โดยรวมก็สวยนะฮะ ไนโตรนะครับไนโตรสีแดง สีแดงนะครับ ล้อก็สวยอยู่นะครับรถ โอเคผ่านนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูความเร็วมันจะเท่าไหร่กันนะครับฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าความเร็วของมันเท่าไหร่กันนะแล้วก็ นี่214นะครับ skill ติดนะ 313.4 นะครับ แล้วก็บอกเลยว่าคันนี้นะ คือมันจะต้องเล่น WCW นะครับกดยาวๆไปนะแต่ว่าความเร็วไม่ใช่ความเร็วดิระยะเวลาของไนโตรเนี่ยไม่รู้ว่าจะนานขึ้นหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าน่าจะนานขึ้นนะ เหมือนสวิปอะนะครับถ้าเกิดว่าใช้ WCW นะครับมันก็จะเพิ่มระยะเวลาให้นิดหนึ่งนะ น่าจะใช่แหละนะประมาณนี้นะครับสำหรับ Sun God เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมนะครับ มาครับเราก็มาอยู่ในด่าน Atlantis นะครับ โอ้เรามาดูกันว่ารถ Speed Pass คันนี้นะเราจะใช้ ในด่านที่มันต้องพึ่งค่า turn เยอะๆได้หรือเปล่านะครับ โดยส่วนตัวแล้วคิดว่าน่าจะยากนิดหนึ่งนะแต่ว่าก็ยังเล่นได้อยู่นะครับ มา ไป สวย ไป โอเค สวยงามเลย เอ้ย เข้าทางลัด เข้าทางลัด เฮ้ย โอ้โห เอ้ย อะไรกันครับเนี่ย ไม่ได้อยากเข้าทางลัดเลย เอ้ย ตามให้ทัน ตามให้ทัน ได้อยู่ ได้อยู่ มาแล้ว มาแล้ว ที่หนึ่งไม่ไกล ที่หนึ่งไม่ไกล ปาดไป เอ้ย ไม่เอาอีกนะ ไม่เอาอีกนะ ดิฟเร็วไปนะครับ พี่มาแล้ว เออ เออ ว้าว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 เยอะเลย <laughs> เนี่ย ค่าเทอมมันก็แบบ มันยากไปนิดนึงนะ สำหรับรถคันนี้นะครับ แต่ว่าด้วยความเร็วก็ยังที่จะสามารถทดแทนกันได้นะครับต่ออีกหนึ่งด่านนะครับ ก็ในด่านนี้นะ เป็น Winter Jaws นะครับ เป็นด่านที่ไม่ชอบเลยนะ แต่ว่าด่านนี้มีพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ ด้วยความที่รถมันเนี่ย มันสามารถที่จะ WCW นะครับ กลายเป็น CWW ได้นะครับ มาโค้งแรกเราก็ใช้ไปเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเก็บได้นะ นี่ ทำให้เหมือน สวิปเมเทียได้เลยนะครับ ไป เฮ้ย ลายมันสวยอะ ลายล้อรถอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตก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  มาดิครับ มาเอ้ย ด่านนี้ที่ไม่ชอบเพราะอะไร เพราะอย่างนี้แหละ ไม่ได้ซ้อมด้วยนะครับ ก็เลย <laughs> เน่า <laughs> นะ ถ้าเกิดว่าเอาจริงๆ คือมันสามารถ WC เหมือนSwift Meteor ได้เลยนะครับ ก็ต้องเปลี่ยนลายกันดูนะ มาครับ เราก็มาอยู่ในด่านนี้นะฮะ ในด่านนี้นะครับบอกเลยว่าก็จะใช้คล้ายๆกับ Swift Meteor ได้เลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีบางจุดนะ ที่เราต้องใช้ WCW ตลอดนะครับ ทุกเว็บ snap สวย เว็บ ดิฟ
When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup.
ไป
Now you look so fine.
WCW
Bust up, bust up. How did I make you mine? Stay a minute, another minute.
โอเค สวย
Hold on a second, love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, love this moment, yeah.
ได้อยู่ได้อยู่ โอเค
Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time. Bathtub, we don't gotta rush, no. Never gonna rush, no. My life's in the slow-mo, always in the slow-mo. I still show up on time. Stay a minute,
ไป
another minute. Hold on a second,
โอเค
love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second,
โอเค
love this moment, yeah. Stay a minute,
เออ
another minute.
เออเลยเมื่อกี้นะครับประมาณนี้นะสำหรับด่าน Urban Chase นะครับ ก็สามารถเอาไปใช้กันได้เนาะ เดี๋ยวเราลองไปดูในด่าน Highway 1 กันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะอีกหนึ่งด่านที่สามารถใช้ได้นะครับสำหรับด่านนี้นะครับ WCW เนี่ยในช่วงแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นรถที่เรียกประสิทธิภาพได้สูงพอสมควรนะครับ พอๆกับ Swift Meteor นะครับที่แบบว่ามันก็จะเป็นรุ่นน้องของ Swift แล้วกันนะครับ เพราะว่า Swift เนี่ยจะมันแค่ใช้ไนโตรเพียวๆนะครับ ก็สามารถทำCWW ได้นะครับ ไป โอเค ชนไปนิดนึง ไป ไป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  ปึ๊บ โอเค 1 2 เลี้ยงบูทตรงนี้ไปสวยงาม โอเค WCWW เฮ้ยทำได้ไงวะเมื่อกี้ <laughs> ไปสวยงาม โอเค โอ้โหชน โอ้โห โอ้โหคือเมื่อกี้สวยมากอ่ะ โอ้ 12.93 เมื่อกี้สวยมากเสียดายมากเลย โอ้ไม่เป็นไรนะครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ Highway 1 นะครับมาฮะในด่านนี้เนี่ยในช่วงแรกก็จะใช้ WCW นะครับแล้วก็มันจะมีหลายส่วนเลยนะที่แบบว่าสามารถใช้ WCW ได้นะครับเพื่อที่จะทำให้ มันนานขึ้นเนาะนี่ WCW ไป ตรงนี้ก็ WCW ได้นะ ปึ๊บ ไป WCW WCW โอ้โห ไหล เกิน ปะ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  WCW โอเค WCW WCW เป็นไง ปึ๊บ WCW ปึ๊บปึ๊บ WCW WCW 23โอเค24ก็ได้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 32นะ โอ้ย นะครับมันก็ไม่ค่อยเหมือนกับ Swift เท่าไหร่นะเอ๊ะหรือว่ามันเหมือนวะหรือว่าเราเล่นไม่เหมือนเองวะเอ๊ะ Swift มันเล่นไงหรอ <laughs> ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรถคันนี้นะก็เดี๋ยวต้องไปรื้อฟื้นก่อนว่าลาย Swift มันเล่นไงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ The Sun God นะครับก็รถคันนี้ก็เป็นรถ Speed Pass ที่โอเคนะครับควบคุมก็ ไม่ได้แย่นะครับ mini boost ก็สามารถที่จะเลี้ยง boost ได้นะครับถ้าเกิดว่าเราต่อ boost ดีๆนะก็สามารถที่จะเลี้ยง boost ได้แบบค่อนข้างที่จะพอสมควรเลยแหละแต่ว่ามันอาจจะยากหน่อยนะครับในช่วงถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นพวกอย่างเช่น North Sea อย่างเงี้ยหรือว่า Night Raid Sand City นะครับที่มันเลี้ยง boost ยากๆก็อาจจะยากนิดหน่อยนะครับสำหรับ Sun God คันนี้นะครับแล้วก็มันจะมี skin ของมันด้วยนะถ้าเกิดว่าเรา Speed Pass 180 แล้วนะครับก็ประมาณนี้เนาะก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
It's so nice.